สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกันช่วงเย็นนะคะ
ใช่วันนี้มา
ใช่
เปลี่ยนบรรยากาศ
เวลาเนาะเปลี่ยนเวลากันนิดนึงนะ
ใช่ อากาศแบบร้อนๆเนาะ
ค่ะ
วันนี้นะคะพอดีว่าเรามาในช่วงเย็นเนี่ยพอดีฝนมีชุดที่ว่าเรานำมาจัดเซต เลยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเผื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านอื่นที่มองหาอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
ได้ครับ
ก็เลยเพราะว่าต้องรีบเอามาไลฟ์ก่อนเพราะว่ากำลังจะส่งแล้วนะคะ
ใช่
เราต้องรีบเอามาโชว์ก่อน
<laughs> กำลังจะส่งแล้ว ใช่ค่ะวันนี้เป็นหัวข้อของชุดเซตอะไรดีเอ่ย
ใช่เลย
doctormate นะคะเราอะจัดเซต
อ่า จัดเซต
เป็น ชุดพยาบาล จะเป็นซีรีส์ใหม่แบบสดๆร้อนๆออกจากเตาเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะเป็นชุดที่ฝนคิดว่าหลายๆหน่วยงานหลายๆองค์กรหลายๆสถานที่อะค่ะจำเป็นต้องมี
ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะก็เลยหยิบยกหนึ่งชุดที่ลูกค้าเนี่ยเป็นคนเฟ้นหามาด้วยตัวเองว่าเฮ้ยอันนี้แหละ เหมาะกับของพี่แล้ว
อ่า
ทีเนี้ยฝนก็เลยเอามาแนะนำให้รู้จักแต่ก่อนที่จะไปถึงแบบแต่ละชิ้นเนี่ยเดี๋ยวฝนต้องบอกก่อนว่าชุดนี้มันมีทั้งหมด6ชุดด้วยกันนะคะถ้า
6 ชุดค่ะซีรีส์นี้จะมีทั้งหมด6ชุด
ใช่ค่ะถ้าเผื่อใครอยากดูว่าเอ๊ะชุดห้องอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงก็ลองทักทายเข้ามาได้นะคะแล้วเดี๋ยว
ค่ะ
เราส่งลิงก์ให้ดูนะ
ชุดนี้นะคะจะมีทั้งหมด3ชิ้น
เริ่มจาก มี 3ชิ้นนะคะค่ะ
3 ชิ้นด้วยกันจะมีในส่วนของตัวเคาน์เตอร์นะคะแล้วก็ตู้อีก 2ใบ
ตู้ด้านหลังใช่ค่ะจะเป็นตู้ด้านหลังอีก2ใบเดี๋ยวเราจะมาแนะนำทีละชิ้นดีกว่า
ค่ะ เคาน์เตอร์ก่อน เราเอาแบบใกล้ๆแบบเห็นกันก่อนเลยนะคะก็จะเป็นตัวเคาน์เตอร์ชุดนี้นะคะขนาดจะอยู่ที่2เมตร
ค่ะ ค่ะ 2 เมตร
ความยาวนะครับจะเป็นในส่วนความยาว2เมตร
ค่ะ
ตัวนี้จะลึกอยู่ที่60เซนแล้วก็จะมีความสูงแบบที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยเราจะสูงที่
คือ ลึก อ่ะ
จากพื้นถึงหน้า
75เซน
top ที่เราใช้งานทำงานนะคะอยู่ที่ 75
75 เซน
ใช่ค่ะเดี๋ยวฝนขมวดอีกทีนึงวัดจากซ้ายไปขวาเนาะจากที่ฝนนั่งนะ
ค่ะ
ไปถึงระแนงตรงนั้นนะคะ200เซนนะคะ200เซนจากหน้าโต๊ะค่ะจากหน้าไปหลังทำไมเราย้อนแย้งกันอันนี้นะคะมันเป็นมุมนี้นะจากหน้านะมาข้างหลังนะคะ60เซนนะคะถือว่าเป็นขนาดที่คิดว่าน่าจะกำลังพอดี
ใช่ค่ะ
ไม่กินพื้นที่จนเกินไปนะคะความสูงจากพื้นนะจนถึงหน้าโต๊ะที่เรานั่งอยู่75เซนค่ะ ส่วนเราบอกขนาดไปแล้วฟังก์ชันของเขาเดี๋ยวฝนให้ดูก่อนว่า ตรงไฟเนี่ยเพราะว่ามีลูกค้าหลายๆคนชอบถามว่าไฟเนี่ย เปิดยังไง
อ่า
เวลาเราเสียบปลั๊กค้างไว้เนี่ยมันจะต้องเสียบค้างไว้เลยไหมหรือมันต้องเป็นยังไง
อ่า หรือว่ามีแบตเตอรี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ไฟนะคะฝนจะทำสวิตช์เอาไว้ให้อยู่แล้วนะเราก็จะมีปลั๊กตัวผู้เนาะ
ตัวผู้ ค่ะแล้วก็เสียบเข้าไฟบ้าน
เสียบเข้าไฟบ้านค่ะเวลาที่เราใช้งานนะคะเราก็แค่เปิดปิดสวิตช์นะคะเขียนปิดให้พี่หน่อยอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ใช่ค่ะ
อยู่ฝั่งนี้
อยู่ฝั่งนี้
<laughs> ลองปิด
อ่า
เนี่ยนะคะก็คือใช้งานง่ายๆนะคะเปิดค่ะ โอเค
ว้าว <laughs> ค่ะ
สว่างสวยงามกระจ่างใส โดดเด่นขึ้นมาทันที
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะชิ้นแรกแล้ว
ชิ้นแรก
ไปชิ้นที่ 2เลยไหมหรือว่าเราต้องดูข้างในก่อน
ดูข้างในก่อน
โอเค2เมตร2เมตรอันนี้เนี่ยฝนแบ่งเป็นให้นั่งทำงานซ้ายและขวานะคะก็คือว่าวางคอม1ตัวเผื่อว่าเราจะต้องแบบว่าคีย์ประวัติสมมุติว่าเราเป็นแบบ
ใช่ค่ะ
บริษัทอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ค่ะ
เราอาจต้องมีแบบว่าคีย์เฮ้ยคนนี้เขาเป็นอะไรเขาป่วยยังไงอะไรนะคะก็คือแบบจะเป็นคอมอยู่ส่วนหนึ่งนะคะส่วนอันนี้นะคะก็เราก็จะเอาไว้แบบนั่งคัดกรองหรือว่าแบบให้เขากรอกเอกสารอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะก็คือว่าในส่วนที่เป็นคอมนะอันนี้คือฝนตั้งเอาไว้ให้ดูนะว่าถ้าเป็นโน้ตบุ๊กก็วางได้สบายที่แบบเหลือๆแต่ถ้าเราเป็นคอม
อ่า ค่ะ วางได้
PC นะคะก็คือว่า
มีรางคีย์บอร์ดแล้วก็ด้านล่างนะคะจะเป็นที่วางเคสแบบแนวนอนนะคะ
มันมีราง ใช่ค่ะ ที่วางเคสแบบแนวนอน ฝนต้องบอกอย่างนี้ค่ะ เวลาสมมุติว่าถ้าเราคิดถึงเคสเนาะ
อ่าใช่ค่ะ
เวลาที่เราวางเนี่ยบางทีเนี่ยวางตรงไหนดีวางซ้ายวางขวาดีแต่อันนี้ค่ะถ้าคุณลูกค้าเห็นเนาะฝนจะออกแบบให้มันเป็นในแนวขวางนะเวลาที่เราวางค่ะก็คือ
อ่า ตะแคง
วางแขนใช่ค่ะตะแคงเหรอ <laughs> ค่ะ
เขาเรียกว่าด้านข้าง
ด้านข้างด้านข้างเราก็เอาเข้าไปได้เลยนะคะเพราะว่าชั้นวางตรงนี้ค่ะค่อนข้างจะทำหน้ากว้างใหญ่อยู่พอสมควรคือวางได้อยู่แล้วนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ถัดไปค่ะเป็นอะไรดีลิ้นชักค่ะลิ้นชัก
ลิ้นชักค่ะลิ้นชักแนวตั้ง
ลิ้นชักแนวตั้งนะคะ
<laughs> เราไม่เลิกลิ้นชักแนวตั้งค่ะ
<laughs> ไม่เลิกค่ะไม่เลิก ลิ้นชักที่ฝนทำไปนะคะก็เหมือนกับว่าเราเอาไว้เก็บเอกสารหรือเก็บอะไรที่แบบจำเป็นจะต้องหยิบบ่อยๆนะก็คือว่าเป็นลิ้นชักที่ดึงออกได้สุดลูกค้าเห็นไหม
อืม
สุดแล้วไม่หลุดด้วยนะคะอันนี้คือเราใช้รางลูกปืนอย่างดีนะคะแล้วก็
ไม่หลุด ไม่ร่วงหล่นทับเท้านะคะ
<laughs> ไม่ร่วงค่ะไม่ร่วงไม่ร่วงไม่ร่วงส่วนอันนี้นะคะก็คือเก็บของเบ็ดเตล็ดเล็กๆน้อยๆนะสวิตช์ไฟนะคะเราจะซ่อนอยู่ข้างใต้อยู่แล้วทีนี้ก็เวลาเราจะใช้งานนะคะก็แค่เปิดปิดแป๊ะแป๊ะก็คือเท่านั้นนะคะ
ในส่วนของสวิตช์ไฟนะคะถ้าลูกค้า
<laughs>
สั่งซื้อนะคะก็สามารถแจ้งเราได้นะคะว่าจะให้เขาไปออกทางด้านซ้ายหรือด้านขวานะคะ
ใช่ใช่เพราะว่าอย่างบางที่อะค่ะบางทีเขา วางชิดกำแพง
ค่ะ
คนละที่กันก็คือแจ้งได้ว่าเราจะเอาไว้ฝั่งไหนนะคะก็แจ้งได้
อันนี้นะคะมันจะเป็นปลั๊กตัวผู้แบบนี้นะคะแล้วก็เสียบเข้าไฟบ้านปกติเลย
จืดเสียบดีนะ
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปต้องปกติค่ะเป็นฟังก์ชันที่ทำมาสำหรับว่าแบบเหมือนแบ่งการใช้งานแต่ถ้าเผื่อเราอยากปรับฟังก์ชันข้างในจริงๆว่าเฮ้ยไม่อยากให้มีขั้นตรงกลางเลยเราจะย้ายลิ้นชักไปอยู่ริมได้เหมือนกันนะคะหรือว่าถ้าเราอยากนั่งมากกว่า2คนอย่างเงี้ยเราจะทำเป็นลิ้นชักอะค่ะที่เป็นรอยอย่างเงี้ยตลอดแนวเลยก็ได้นะคะก็ทำให้เราสามารถนั่งทำงานได้เยอะขึ้นนะFA
เรียบร้อยอันนี้
106 เนาะ 106นะคะ จะประกอบไปด้วยตู้ทั้ง2ใบนะ ใบแรกรหัสอะไรอ่ะ
ใบแรกทางนู้นจะ <laughs> ใบแรกทางนู้นจะเป็นรหัส 960
ใช่ค่ะ
เก่งมากจำได้ค่ะค่ะ
จะเป็นรุ่น CB 960 นะครับก็
ค่ะ
ส่วนอันนี้
จะเป็นตู้กึ่งจัดยา เขาจะมีพื้นที่สเปซให้จัดยา
อ่า อ่า
สำหรับอีกใบหนึ่งจะเป็นตู้สำหรับสต็อกยา
อ่า
นะครับ จะอยู่ในรุ่นของ CB
956
อ่า
959 นะครับ
959
959 อันนี้นะคะ
ใช่
ลูกค้าเขาเลือกมาเนี่ยเอ๊ะทำไมเขาไม่เลือกเหมือนกันทั้งสองใบ
ค่ะ
คือจุดประสงค์ของลูกค้าเขานะคะ ก็คือว่าอยากให้มีตัวหนึ่งเนี่ยเหมือนมีที่ว่างตรงนี้เพื่อที่
จัดยาได้
จะเตรียมยา จะจัดยาเป็นที่พักยานะคะเขาก็เลยเลือกใบหนึ่งเนี่ยให้มีจุดพักยา ส่วนอีกใบหนึ่งเนี่ยต้องการจะสต็อกสินค้าเนี่ยเยอะมาก ก็เลยเป็นตู้เก็บซะส่วนใหญ่นะบานที่ลูกค้าเห็นนะคะ จะเป็นบานกระจกนะ กระจกนะคะ แล้วก็จะเป็น
ได้ยินเสียงไหมคะ อ่า
<laughs> บานกระจกนะคะ สามารถเลื่อนสลับกันได้นะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ส่วนชั้นนะคะที่เราเห็นน่ะมันสามารถปรับระดับได้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวฝนยกให้ดู กึ้ง
อันนี้เราก็ปรับระดับไว้ให้ช่องนี้ใหญ่หน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ อันนี้ค่ะเราจะซอยเป็น3ชั้นด้วยกันนะคะ ลูกค้าก็ลองไปปรับใช้ดูว่าเฮ้ยถ้าเราจะวางของเล็กหรือของใหญ่คือมันปรับได้นะคะ เราก็ลองไปปรับให้มันเหมาะสมกับการใช้งานดูนะคะ มันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าเวลาที่แบบ
อืม
ที่เป็นกรอบไม้อย่างเงี้ยคือมันเหมือนกับมันมีช่วงให้แบบให้ไม้มายึดแล้วก็
อ่ายึด
สมมติเลยถ้าเกิดอุบัติเหตุจริงๆสมมติว่าแบบมันเกิดแบบแตกขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
แตก อ่า
คือมันเปลี่ยนแค่ข้างในไง มันไม่ต้องยกไปทั้งบาน
อืม
เราก็เปลี่ยนแค่ด้านในได้ค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าปกติอะเวลามันเป็นกรอบไม้เนาะเวลาถ้ามันจะมีบางช่วงหรือบางจังหวะที่ลูกค้าใช้งานจริงๆมันมีการกระแทกอยู่แล้ว
อ่า อ่า
การที่มันเป็นขอบไม้เนี่ยมันจะช่วย save ของกระจกไว้ให้เราด้วย
อ่า
เนาะนะครับแล้วก็เวลาเราทำเป็นกระจกเนี่ยส่วนหนึ่งเลยเนี่ยเราจะได้เห็นสต็อกยาด้านใน
อ่า
เบื้องต้นก่อนเลยว่าอ่ะเรายังเหลือสินค้าอะไรบ้างเหลือยาอะไรบ้างที่ว่าเราต้องใช้ภายในห้องพยาบาล
อ่า เรียกว่าปลอดภัยด้วยสวยด้วยมองเห็นง่ายมากด้วยโอ้
เนาะ ใช่ ใช่
แล้ว
โห
ใช่
บานเลื่อนเนี่ยบานเลื่อนอ่ะมันจะประหยัดพื้นที่
อ่ะประหยัดยังไงไม่
ประหยัดแบบว่าไม่ได้สวิงออกเพราะว่าถ้าเป็นบานเปิดอ่ะเขาจะสวิงออกแบบนี้
อ่า อืม
นะคะแต่ว่าถ้าเป็นบานเลื่อนปุ๊บมันจะไม่ได้กินพื้นที่
ต้องบอกว่าฝนต้องบอกอย่างนี้ค่ะจริงๆเนี่ยไอ้บานตู้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นบานเปิดหรือบานเลื่อนก็แล้วแต่นะคะ มันอยู่กับผู้ใช้งาน
อ่า
แต่ว่าอันเนี้ยในชุดเซตเนี้ยคือพื้นที่ในห้องของเขาเนี่ยค่อนข้างจะจำกัด
อ่า
เขาก็เลยเลือกเป็นบานเลื่อนแทนเพราะว่าต้องยอมรับค่ะว่าเวลาที่เราเปิดบานเปิดอย่างเงี้ยมันจะกินพื้นที่ออกมา
บานเลื่อน มัน จะไม่มีวงสวิง
ใช่อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่สะดวกแล้วก็
ค่ะ
คุณหมอหรือเจ้าที่ต่างๆนี่คือชอบมากที่เป็นบานสไลด์นะคะ
ค่ะ แล้วก็ของเรานะคะบานสไลด์ทุกบานเนี่ยเราจะมีกุญแจล็อกให้นะคะ
เราจะมีกุญแจล็อกให้
ล็อกแบบไหน <laughs> นะคะ
เรียกว่าถูกกดน่ะ
ล็อกแบบไหนก็คือล็อก
กดค่ะเวลาเราล็อกนะคะเราก็จะกดปุ๊บลงไปก็เสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยใครเราก็อย่างนี้นะคะทีนี้ก่อนที่เราจะไปใบนี้เดี๋ยวบอกถึงขนาดก่อน
ขนาดนะคะ
ขนาด
ขนาดจาก ความยาวนะคะซ้ายมาขวาเนี่ยอยู่ที่ 80
ตั้งแต่ที่ฝนยืนนะ
80เซนนะคะแล้วก็ความสูงจากพื้นนะคะถึงบนสุดนะคะอยู่ที่1.80 เมตรหรือว่า 180
ใช่ 180เซน
เซนนะคะแล้วความลึกนะคะจะอยู่ที่40
ค่ะ 40เฮ้ยนุ้ยออกมาจากกำแพงหน่อยลูก
คืนค่ะ X-Men
<laughs> ออกมาหน่อยโอเคค่ะเดี๋ยวฝนบอกใหม่อันนี้ CB 959 CB 959นะคะเน้นสต็อกสินค้านะคะ
959 ค่ะ
บานตู้เป็นบานเลื่อนทั้งหมดทั้งคู่บนและคู่ล่างนะคะ
ค่ะ คู่ล่าง
แล้วก็ที่เราเห็นโล่งๆตรงนี้ก็คือจะเป็นกระจกนะคะคือเป็นทั้งบนทั้งล่างเหมือนกันชั้นเนี่ยสามารถปรับได้ไม่ว่าเราจะใส่ของอะไรก็แล้วแต่นะคะก็คือปรับตามการใช้งานได้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มันเหมาะกับคนที่ต้องการจะสต็อกเยอะๆ
อือหือ
ถ้าเราต้องเก็บยาหรือเก็บของต่างๆที่ใช้ในการแบบดูแล
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยก็ตู้ใบนี้ค่ะเหมาะกับการสต็อกมาก
อ่า
ต่อมาเราจะมาขยับกันที่ตู้จัดยาที่มีหน้าตาที่คล้ายกัน
คล้ายกันคล้ายกันมองเผินๆเนี่ยคล้ายกันแต่ว่า ชุดนี้เขาจะมีช่องพื้นที่ 80เซนนะคะ
ใช่มุก โอเค
แล้วก็จากพื้น
ถึงบนสุด
ไปถึงบนสุด
180 เซนค่ะ
180 เซนนะครับ
โอเคค่ะแล้วก็ความลึกนะคะหน้าไปหลังใช้พื้นที่ทั้งหมด40เซนด้วยกันนะคะเดี๋ยวผลทวนใหม่นะคะเดี๋ยวคุณลูกค้างงนะคะ
ความลึก ทวนใหม่
CB 960 นะคะ
โอเคค่ะ
ขนาดกว้าง80เซนลึก40เซนสูง180เซนนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ จุดเด่นของตู้ใบนี้เนี่ยก็คือว่านอกจากที่ว่าเขาจะมีช่องที่จัดยาแล้วยังเป็นตู้รุ่นเดียวที่เป็นบานสไลด์ทั้งบนและล่าง
อ่า
ค่ะอันนี้ก็คือว่าเหมือนกันนะคะคือที่เราเห็นเป็นใสๆก็คือจะเป็นกระจกนะมันก็คือจะแบบสไลด์บนแล้วก็สไลด์ล่างจะมีพิเศษก็คือว่าเป็นช่องว่างเอาไว้จัดยาเอาไว้เตรียมของต่างๆนะคะ
อ่าใช่ค่ะ ช่องว่าง ใช่ค่ะ แล้วในส่วนของด้านบนมันจะมีแยกชั้น
โอเคอันนี้เนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปตู้ใบเมื่อกี้เนี่ยมันจะแบ่งเป็น3ชั้น1 2 3 จะเน้นใส่ของที่ว่าใหญ่หน่อยก็คือยาวเลยตลอดแนวแต่ตู้จัดยาอันเนี้ยฝนซอยไว้ให้เป็นทั้งหมดเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วคือ6ชั้น
สามชั้น เดี๋ยวเปิด
เป็น6ชั้นย่อย1 2 3 4 5 6จะเป็น6ชั้นค่ะก็คือว่าอันนี้เพราะว่ามันเป็นตู้ที่สำหรับเอาไว้จัดยาเราเลยทำให้มันแบบว่ามีช่องเยอะขึ้นเพื่อที่เวลาที่เราแบบมียาเล็กหรือว่าใหญ่อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะได้แบบซอยใช่ค่ะมันก็จะได้ซอยในการใช้งานกันได้นะคะก็คือว่าสมมุติว่าถ้าเรามีหมวดยาอย่างเช่นว่า
ใช่ค่ะ ยาเล็กๆค่ะ
ทาภายนอก
อ่า
ทาภายใน ยาแก้ปวดหรืออะไรก็แล้วแต่ลูกค้าก็สามารถแบบ
แบ่งไว้ในช่องของเขา
แบ่งได้ ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือตั้งใจนะที่จะแบ่งให้เป็น6ช่องนะคะ ส่วนด้านล่างค่ะก็จะเหมือนใบนั้นเลยก็คือว่ายาว
ยาวตลอด
อ่ะให้รีวิวเลยค่ะ
อ่ะ
ยกหน่อยแม่
ด้านล่างก็จะเป็นเหมือนเป็นชั้น3ชั้นเหมือนกันก็สามารถจะเก็บสิ่งของหรือเวชภัณฑ์ที่เป็นกล่องใหญ่ๆเนอะเวลาเราสต็อกอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะแบ่งชั้นตรงนี้เนี่ยก็คือสามารถปรับระดับได้เช่นเดียวกันนะครับ
อ่ะ ใช่
ในส่วนของกระจกก็ตามปกติเลยสังเกตที่เราเลื่อนเนี่ยดูได้เลยนะครับแทบจะต้องไม่เรียกว่าไม่ต้องออกแรงเลยเพราะว่ามันลื่นมากๆใช่มันลื่นมากๆจริง
ที่ลื่นมากๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงขนาดที่แบบว่าลื่นพรึดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเราตั้งใจจะทำแบบว่าให้มันมีความลื่นที่แบบไม่ได้แบบฝืดจนเกิน
ๆใช่
กำลังดี
ใช
ไป
่
ลื่นแบบกำลัง
ใช่เพราะว่าเวลาที่มันฝืดมากจนเกินไปอะค่ะมีลูกค้าบางคนแบบ อะไรอย่างเงี้ยนะคะฝนก็เลยปรับรางนะคะให้มันแบบมีความหนืดที่แบบพอดี
ค่ะ
พอดีใช
โอเคค่ะ
่
จะเห็นแบบเอ้ยตู้นี้คล้ายๆตู้เหล็กเลยอย่างนั้นอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะคะ
อ่า อืม
แต่เราจะบอกคุณสมบัติของเขาก็คือเขาสามารถเลือกสี
อืม
ให้เข้ากับตัวเคาน์เตอร์
อืมค่ะใช่ตู้ที่เราเห็นนะคะงานของฝนทั้งหมดเป็นงานไม้นะลูกค้าเป็นงานไม้นะคะน้องนุ้ยพูดมาก็ดี
อ่า ได้ งานไม้ ต้องแจ้งก่อน
เหมือนกันเพราะว่าลูกค้าบางคนก็แอบสับสนนิดนึงเพราะว่าเอ๊ะเห็นเฮ้ยเป็นตู้เหล็กหรือเปล่าคือของเราเป็นงานไม้นะคะเป็นงานไม้ทั้งหมดเพราะว่าถนัดทำไม้นะคะ
แอบสับสน อ่า
<laughs> ค่ะก็คืออันนี้เนี่ย ต้องบอกว่าอย่างในเรื่องของสี
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นในเรื่องของสีอะค่ะอย่างที่เราเห็นนะคะเราสามารถเลือกสีได้
เลือกสีได้
สมมุติว่า คุณแต่งศูนย์ของคุณเนี่ยเป็นอยากให้เป็นลายไม้อย่างเงี้ยเราก็ปรับเปลี่ยนได้นะคะงานของเราทุกชิ้นนะคะก็คือว่าผลิตใหม่ทั้งหมดนะบางทีลูกค้าถามว่าเฮ้ย
ลายไม้
มีพร้อมเลยไหมคือจริงๆแล้วมันจะต้องสั่งนะคะลูกค้าเพราะว่า
ค่ะ
แต่ละที่อะค่ะใช้งานเนี่ย แตกต่างกันออกไปเพราะว่าอย่างเช่นฟังก์ชันข้างในอะค่ะบางทีเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้แบบนี้
แตกต่างกัน ค่ะ ปรับเปลี่ยน
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันก็เลยต้องแบบว่าผลิตใหม่ทุกครั้งนะคะก็คือว่าเวลาที่ถ้าเผื่อลูกค้าอยากได้จริงๆอะค่ะก็ลองทักทาย
ใช่ค่ะ
สอบถามกันเข้ามาว่าเอ้ยถ้าอยากได้FA
106
106แต่อยากเปลี่ยนเป็นสีลายไม้ได้ไหมเอามา
ค่ะ
ได้นะคะแต่ว่าอาจจะต้องรอผลิตนิดนึงนะคะถ้าลูกค้ามี
ค่ะ
plan ที่แบบว่าเฮ้ย อยากใช้งานไม่เกินวันนี้วันนั้นก็แจ้งได้นะคะเดี๋ยวเราก็จะดูคิวให้อีกทีหนึ่งนะคะก็ก่อนจะไปเดี๋ยวฝนทวนอีกทีหนึ่ง
อืม
ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ห้อง พยาบาล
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 ค่ะมีทั้งหมด6ชุดด้วยกันนะ
ค่ะ
ฮะ
ณตอนนี้
ณตอนนี้
ณตอนนี้จะมีทั้งหมด 6ชุดแต่ว่าเราอ่ะยังไม่ได้ปล่อยออกมาเพราะว่ามันเป็นสินค้าใหม่มัน่เป็นเซตใหม่
<laughs> ใช่ใช่ใช่ค่ะ จะมี ใช ใช่ ต้องเรียกว่าจริงๆแล้วอะค่ะของเราอะจะมีชุดเซตอะเยอะไม่ว่าจะเป็นเซตพร้อมเปิดคลินิก
เยอะ ใช่ค่ะ
เซตห้องตรวจ
เซตชูใจเซตมินิ
ใช่ค่ะก็จะมีเยอะนะคะเพราะว่าที่มีเยอะเพราะว่าบางทีเนี่ยฝนต้องการจะเหมือนแบบเป็นไอเดียนำให้กับลูกค้าพอลูกค้าบางคนนะคะฝนเข้าใจว่าเราเริ่มต้นไม่ถูกมันก็เป็นสาเหตุให้เราอะค่ะทำเป็นชุดเซตนะคะเพื่อที่จะให้คุณน่ะง่ายกับการเลือก
ค่ะ อืมใช่ค่ะ อืม
ง่ายกับการคิดนะคะเราก็เลยทำเป็นชุดเซตอย่างเงี้ยขึ้นมาส่วนเซตเนี้ยเป็นเซตที่เริ่มมาแรงแล้วเหมือนกัน
อืม
เริ่มมาแรงฝนก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวจัดให้กับลูกค้าดีกว่าเพราะว่าต้องบอกว่าชุดเซตพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบบ
ค่ะ
บริษัท
อ่าเป็นโรงงานเป็นโรง่เรียนก็มี
ห้างร้าน ใช ใช่ค่ะ
โรงเรียนก็มีมหาลัย
ใช่
ใช่เพราะว่าทุกที่อ่ะจะต้องมีอยู่แล้วเนาะเปิด
สวนสนุกอ่า
ใช่ค่ะเพราะว่าอันเนี้ยก็คือต้องบอกก่อนเลยว่ามันก็เป็นสิ่งที่จริงๆฝนทำเกี่ยวกับตัวคลินิกทั้งหมดเนาะแต่ว่าต้องยอมรับว่าลูกค้าที่เข้ามาถามชุดเราก็เกิดไอเดียขึ้นมาว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นนะเราจะต้องทำแล้วแหละเพราะว่าสำหรับบางท่านอะเริ่มไม่ถูกจริงแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหนที่แบบว่าแบบ
อ่า อืม ค่ะ
ค่อนข้างจะแข็งแรงเลือกสีได้
ค่ะ
ถูกใจนะคะเราก็เลยจัดเซตพวกนี้มา เซตพวกนี้ก็น่าจะรันออกประมาณสักไม่เกินสิ้นเดือนไม่เกินไม่เกินไม่เกิน
<laughs> ไม่เกินสิ้นเดือน ไม่เกินไม่เกินอันนี้เรามาแบบว่า
ไม่เกินนะคะ
<laughs> แง้มๆให้ดูก่อนนะคะ
<laughs> เรียกว่าเอามาแนะนำที่เอาชุดนี้มาแนะนำก็คืออย่างที่ฝนบอกตอนแรกเลยที่ว่าแบบฝนรู้สึกว่ามันแบบคลีนอะ
อ่า
แค่เห็นแล้วมันก็แบบฉันหายป่วยก็ได้วะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะอยู่ไหนก็สั่งได้
ใช่ค่ะ
ก็สั่งได้เราจะส่งทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ เราจะส่งทั่วประเทศค่ะลูกค้าเวลา
ทั่วประเทศไม่ต้องประกอบ
ใช่เวลาที่เราไปส่งนะคะลูกค้าเห็นเป็นยังไงเนี่ยอันนี้1ชิ้นข้างหลังเป็นตู้แยกกันนะคะก็คือว่าเห็นเป็นยังไงเวลาที่เราไปส่งอะค่ะก็จะไปเป็นตัวเลยนะคะโดยที่ลูกค้าไม่ต้องประกอบเลยนะเพราะว่าเราจะประกอบเสร็จจากโรงงานอยู่แล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดมีความกังวลถามบ่อยมากพี่ต้องประกอบเองไหมไม่ต้องนะคะไม่ต้องนะคะเพราะว่าหน้าที่ประกอบนะคะขอให้เป็นหน้าที่ของเรานะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ใช่
<laughs> หน้าที่ของคุณลูกค้าคือเคลียร์ที่โล่งๆนะคะแบบจัดร้านสวยๆเอาไว้นะคะแล้วก็รอให้เคาน์เตอร์ไปส่ง
เราจะ packing ให้อย่างดี
อ่า ใช่ใช่ค่ะเราจะคือลูกค้า ต่างจังหวัดเนี่ยเราต้องเอาไปฝากขนส่งอีกทีหนึ่งเนาะเราก็จะ
ใช่ค่ะ
packing ไปให้อย่างดีนะคะอย่างดีที่เรียกได้ว่าหนาค่ะแล้วก็หนามากนะคะก็คือพยายามจะ save ทุกอย่างให้กับลูกค้านะคะ
ได้แล้วก็หากมีข้อสงสัยหรืออยากจะเข้ามาดูที่ออฟฟิศเนี่ยก็คือสามารถติดต่อเข้ามาได้เช่น
อ่ะ อืม
ใช่ค่ะ
เดียวกันเลยนะครับ
อืมค่ะ
ก็ เราที่เนี่ยก็จะมีดีไซเนอร์เนาะคอยมาให้คำแนะนำนะครับสำหรับ
คนนี้
นี่ก็จะเป็นหัวหน้าดีไซเนอร์ของเราเนาะเขา
<laughs>
ใช่ค่ะ
จะเป็นคนคอยให้คำแนะนำในกับลูกค้าเนาะไม่ว่าจะเป็นห้อง
นั่นน่ะ
อ่า
พยาบาลเปิดคลินิกหรือหน่วยงานโรงพยาบาลอะไรต่างๆเนี่ยก็คือสามารถปรึกษากับดีไซเนอร์โดยตรงได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ
ย้ำย้ำถ้าอยากเจอตัวดีไซเนอร์
ไม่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 
ถ้าอยากเจอตัวดีไซเนอร์นะคะ
อ่า
โทรนัดหมายก่อน
อ๋อทำไมอ่ะพี่จะไม่อยู่
<laughs> ไม่ใช่ค่ะเราจะได้ standby เพื่อรอลูกค้า
อ่าใช่ค่ะเวลาที่โทรนัดหมายอะค่ะอย่างแรกเลยค่ะบางทีเนี่ยฝนเนี่ยติดลูกค้าที่อื่นอยู่เวลาที่โทรนัดหมายปุ๊บเนี่ยฝนก็จะได้รู้ได้ว่าเฮ้ยลูกค้าจะเข้ามาวันนี้เพราะเวลาที่เราได้คุยกันนะคะฝนก็จะสอบถามลูกค้าว่า
ค่ะ
อยากเปิดเป็นอะไรต้องการอะไรบ้างฝนจะสอบถามเพื่อที่จะได้แบบ เตรียมตัวเอาไว้ก่อนใช่ค่ะเพราะว่าลูกค้าค่ะเวลาเดินทางมาถึงที่ร้านอย่างเงี้ยกว่าเราจะคุยกันจบอะค่ะมันต้องใช้เวลานานถ้าเผื่อฝนได้คุยกับคุณก่อนฝนได้ถามกับคุณก่อนปุ๊บเนี่ยฝนอาจจะขึ้นโมเดลเอาไว้รอก่อน
เตรียมตัว เตรียมตัว อืม อ่า
แล้วเดี๋ยวพอเรามาถึงที่ร้านนะคะเราก็แบบค่อยมาแบบปรับกันอีกทีนึง
ใช่ค่ะ
อันนี้ค่ะจะเป็นสิ่งที่ช่วยลดเวลาลงมา ค่ะ มีอะไรไหม
เดินทางมาหน้าร้านจะส่งทั่วประเทศ
อ่า เดินทางมาหน้าร้านเดี๋ยวฝนย้ำก่อนนะคะ ของเรานะคะมีหน้าร้านมีออฟฟิศอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะอำเภอไทรน้อย
ค่ะ อำเภอไทรน้อยนะคะ
ค่ะก็คือว่าถ้าใครอยากมาก็ โทรเข้ามาทักก่อนใช่
กิ้งกลางเนี่ยค่ะเบอร์อยู่ด้านล่างเลยค่ะกิ้งกลางก็มาหาได้เลยหรือว่า add ไลน์มาขอ
เบอร์อยู่ด้านล่าง ใช่ค่ะ
location ก็ได้เลยนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะเวลาที่คุณมาหน้าร้านเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้เจอคือเจอฝนแล้วละหนึ่ง
อ่า
สิ่งที่คุณจะได้เห็นก็คือว่าจะมีตัวอย่างสินค้านะคะที่เรารอส่งนะคุณก็จะได้มาดูงานว่าเฮ้ยความแข็งแรงมันเป็นยังไงจะได้มาสัมผัสงานว่าเฮ้ยอ๋อโอเคมันเป็นอย่างที่เราต้องการไหมอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือข้อดีสำหรับลูกค้าที่แบบ
ค่ะ
มันเป็นยังไงอ่ะเพราะว่ามีลูกค้าหลายๆคนอันนี้ฝนขอเมาส์หน่อย <laughs> มีลูกค้าหลายๆคนค่ะ โทรมาเนี่ยค่อนข้างจะกังวลมาก
อืม
เพราะว่าที่ลูกค้ากังวลน่ะคือกังวลว่าคือพี่อ่ะเพิ่งโดนหลอกไป <laughs> พี่เนี่ยเพิ่งโดนหลอกไปนะคะ
เขาเทพี่บางที
ใช่ใช่
บางทีก็มีนะคะ
ก็ ต่างๆนานานะคะทั้งแบบว่าเฮ้ยแบบทำอยู่แล้วก็แบบเฮ้ยอยู่ดีก็แบบไม่มีคนทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือว่าอันเนี้ยนะคะเราก็เลยมาทำออฟฟิศอยู่ที่นนทบุรีนะคะคือว่าอยากให้ลูกค้าเนี่ย
อ่าค่ะ มั่นใจ
มั่นใจ
มั่นใจเดินทางมาคุยมาพูดกับเรามา
ใช่ค่ะ ค่ะ
ปรึกษาเราอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ เรามีหน้าร้านนะคะคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ
มีหน้าร้าน เปิดจันทร์ถึงเสาร์
เสาร์ค่ะจันทร์ถึงเสาร์ค่ะเวลาคร่าวๆฝนก็ขอสัก9
นะคะ
โมงไม่เกิน4 โมงแล้วกัน
ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเผื่อคุณมาเร็วสมมุตินะถ้าเผื่อคุณ plan ว่าจะเดินทางมาที่ร้านอย่างเงี้ยถ้าเผื่อคุณว่างเป็นช่วงบ่ายฝนก็คิดว่ามาสักประมาณสักบ่ายโมงถึงบ่ายสองเพราะว่ากว่าเราจะคุยกันจบอะค่ะมันค่อนข้างที่จะใช้เวลานะคะอ่ะ
อ่า ค่ะ
ขนส่งไปแล้ว
เราส่งไปแล้ว
หน้าร้านไปแล้วเมาส์มอยไปแล้วมีอะไรอีก
หน้าร้านไปแล้ว เมาส์มอยไปแล้วเลือกสีไปแล้ว
เลือกสีไปแล้ว
โอเคค่ะ
<laughs> อันนี้น้องเขากำลัง blank อยู่นะคะอ่ะเอาโอเคค่ะก็คือถ้ามีอะไรฝากไหม
มีอะไรเสริมไหมเอ่ย
มีอะไรเสริมไหมก็อยากจะให้รอติดตามกับเซตใหม่ของเรา
อ่า
อ่า
เนาะอีก5เซตว่าจะเป็นแบบไหน
อ่าค่ะแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้รันออกไปแต่ว่าถ้าเผื่อลูก่ค้าอยากเห็นเลยก็ทักเข้ามาเลยนะคะเพราะ
ใช
ใช่
ว่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตัวโปสเตอร์ของเราพร้อมแล้วนะคะเพียงแต่ว่าฝนยังไม่ว่างไปลงเว็บ
พร้อมแล้วนะคะ
อ่า
เท่านั้นเองนะคะ
ใช่ใช่
<laughs> ได้ค่ะงั้นอันนี้วันนี้เดี๋ยวฝนอาจจะต้องลาไปก่อนนะคะเพราะว่าก็น่าจะพูดถึงต่างๆนานาน่าจะหมดแล้วแหละ
น่าจะ complete หมดแล้วเนาะใน
พูด
อ่า
เรื่อง
ไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ของตัวสินค้าสำหรับเซตนี้เนาะสำหรับห้องพยาบาลนะ
อันนี้ไปแล้วโอเคค่ะ ค่ะ
สำหรับบริษัทห้างร้านเนาะที่สนใจ ที่จะทำห้องพยาบาลเนาะก็คือสามารถปรึกษาเราได้เลย
อ่า ห้องพยาบาล ทักเข้า
อื
นะครับ
มาได้ add
ได้เลย
ม
ไลน์เข้ามาได้
แล้วก็ของเราสามารถออกใบกำกับภาษีได้ตามปกติเลยนะครับ
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะออกใบกำกับภาษีทุกรายการ
ก็สามารถติดต่อได้เลยใช่เลยนะครับก็ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเซตไหนๆก็แล้วแต่จะเป็นเซตนี้ที่คุณเห็นอยู่หรือจะเป็นเซต
อ่า
ใช่ค่ะ
อื่นๆนะครับก็ทักข้อความเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ
ค่ะ
จะเงิบจะเงิบ
<laughs> ก็
จะปิดแล้วก็
เย็น
นะฮะ
จะเงิบค่ะ
แล้วนะคะ
ได้เลย
เย็น
เดี๋ยว อังคารหน้า
อ่าค่ะ
อ่า
วันอังคารอ่าใช่ค่ะเดี๋ยว
อังคารหน้า ติดตามนะคะว่าเราจะเอาสินค้าชุดไหนรุ่นไหน
อ่าชุดไหน
มาแนะนำ
ค่ะก็เดี๋ยวรอดูกันวันอังคารหน้าเดี๋ยวฝนจะลองดูว่าเอ๊ะมันจะมีชุดไหนที่จะเอามารีวิวให้เป็นประโยชน์ให้กับลูกค้าหรือเปล่าฝนต้องบอกก่อนว่าเวลาที่เราเอามารีวิวเดี๋ยวฝนเมาส์ต่ออีกนิดนึง
ค่ะ ค่ะ <laughs> อีกนิดนึง
<laughs> ก็คือว่าบางทีลูกค้าถามว่า
ค่ะ
อยากเห็น
อืม
บางทีเนี่ยเขาอยู่ไกล ไม่มีโอกาสฝนก็เลยพยายามที่จะ แบบเหมือนมารีวิวอันเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นความประสงค์ของพี่ยิ้มเลยที่แบบว่าตั้งใจจะเอามารีวิวนะคะเพื่อให้คุณลูกค้านะคะได้เห็นว่าเฮ้ยอ่ะหนึ่งเลยคือเรามีหน้าร้านจริงสองคุณก็จะได้เห็นว่าเวลาที่เคาน์เตอร์มันเป็นตัวเนี่ยหรือว่าเราจัด
ใช่ค่ะ เป็นยังไง
ใช่หรือว่าเราจัดให้มันเข้าชุดเนี่ยเป็นโทนสีเดียวกันเนี่ยมันแบบ
จะเข้ากันไหมจะสวยไหม
มันจะสวย ใช่ค่ะค่ะค่ะโอเค
นะคะ
ทีนี้เดี๋ยววันอังคารจะเป็นเซตไหนเดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่ง
เราติดตามนะคะเราติดตามชมกัน
ได้ค่ะ ได้ค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้3คนต้องลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะโอเคค่ะสวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีครั
ะ
My doctormate
บ
เพื่อนหมอเปิด
เพื่อนหมอเปิดคลินิก
เปิดคลินิก
คลินิก